กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเองนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นเกม Genshin Impact นั้นเนี่ยครับก็มักจะพบเห็น Tierlist อยู่เป็นประจำเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Tierlist ความเก่งของตัวละคร Tierlist ใน Abyss หรืออะไรพวกนี้นะครับเราก็จะผ่านตากันอยู่เสมอๆเลยและ Tierlist พวกนั้นเนี่ยครับหลายๆเจ้าก็มักจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมหรือบางเจ้าเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันมากนั่นเองนะครับผมและแบบนี้เนี่ยเราจะเชื่อใครดีหรือว่า Tierlist พวกนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ไหมในวันนี้เนี่ยครับผมก็จะมาบอกประโยชน์ของ Tierlist และวิธีการดู Tierlist ให้เป็นนั่นเองนะครับผมเอาละครับเราไปเริ่มกันเลยนะอย่างแรกนะครับผมขอพูดในส่วนประโยชน์ของ Tierlist กันก่อนนั่นเองนะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยครับหรือว่าคนบางกลุ่มเนี่ยอาจจะคิดว่า Tierlist เนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอกเราอย่าไปเชื่อ Tierlist เถอะ Tierlist เนี่ยมันมั่วซั่วมันอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับผมแต่ผมกลับมองกลับกันเพราะว่า Tierlist เนี่ยครับผมมองว่ามันมีประโยชน์นั่นเองนะครับผมมันมีประโยชน์สำหรับคนบางกลุ่มนั่นเองนะ ประโยชน์ของ Tierlist เนี่ยครับก็คือทำให้เราสามารถเลือกปั้นตัวละครได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่า Tierlist เนี่ยมันจะช่วยให้เรารู้ว่าตัวไหนมันเก่งมั่งล่ะหรือว่าตัวไหนเนี่ยมันเก่งที่สุดมั่งล่ะทำให้เราสามารถเลือกตัวละครที่เก่งๆนะครับมาปั้นก่อนได้นั่นเองนะครับผมทำให้เราสามารถเลือกได้ง่ายนั่นเองนะว่าเราจะปั้นตัวไหนก่อนปั้นตัวไหนหลังนั่นเองนะ ประโยชน์ต่อมาของ Tierlist นะครับก็คือช่วยลดการใช้ทรัพยากรไปปั้นตัวที่ไม่จำเป็นสำหรับเราในตอนนั้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราก็อาจจะเลือกปั้นตัวเพื่อมาผ่านคอนเทนต์ณตอนนั้นหรือว่าผ่าน abyss ณตอนนั้นเนี่ยครับมันทำให้บางครั้งเนี่ยเราสามารถเลือกตัวมาปั้นได้ถูกต้องนั่นเองนะครับผมทำให้เราไม่ได้ใช้ทรัพยากรทั้งหมดไปปั้นกับบางตัวที่เราอาจจะไม่ได้ใช้ในตอนนั้นหรือว่าไปปั้นกับตัวละครที่มันไม่ได้เก่งมาแบกเรานั่นเองนะครับผมทำให้เราสามารถใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่ายิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมประโยชน์ของ Tierlist อันต่อมานะครับก็คือทำให้เรารู้ว่าตัวละครไหนมั่งในตอนนั้นเนี่ยครับมัน meta หรือว่ามันเก่งนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์หลักๆของ Tierlist เลยนะก็คือเมื่อเรารู้ว่าตัวไหนมันเก่งหรือมัน meta เนี่ยครับมันสามารถทำให้เราหยิบเลือกตัวละครที่เก่งๆหรือตัวละครที่ meta มาแบกเราได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีมากๆเลยนั่นเองนะซึ่งคนที่เหมาะกับ Tierlist เนี่ยครับมันจะมีด้วยกันอยู่3กลุ่มใหญ่ๆนั่นเองนะครับผมคนกลุ่มแรกที่เหมาะกับ Tierlist เนี่ยก็คือจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกม Genshin Impact ได้ใหม่ๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นได้ใหม่ๆเนี่ยครับมักจะเปิดได้ตัวละครใหม่ๆมาแล้วคนที่เล่นใหม่ๆนะครับเขาก็ไม่รู้หรอกว่าตัวละครที่เขาได้มามันเก่งไม่เก่งมันดีไม่ดีมันปั้นดีไหมหรือว่ามันไม่คุ้มปั้นอย่างนี้นะครับเขาก็มักจะไป search นะครับว่า Tierlist เกม Genshin Impact มั่งล่ะหรือว่าจะเป็นตัวละครนี้เก่งไหมเพราะว่าเขาจะได้มาอ้างอิงนะครับว่าเขาจะปั้นตัวนี้มาเล่นดีไหมหรือว่าเอาตัวละครตัวนี้เนี่ยมาเล่นเป็นตัวหลักในตอนเริ่มต้นดีนั่นเองนะครับผมคนกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับ Tierlist นั่นเองนะครับผมในช่วงเริ่มต้นนะ คนกลุ่มต่อมาที่เหมาะกับ Tierlist เนี่ยครับเป็นคนที่กำลังเลือกปั้นตัวละครนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครหลายตัวแหละที่ยังไม่ได้ปั้นเขาก็จะเริ่มหยิบตัวละครบางตัวมาปั้นนั่นเองนะครับผมทำให้ Tierlist เนี่ยสามารถช่วยให้เขารู้ว่าเขาควรปั้นตัวไหนก่อน ปั้นตัวไหนหลังได้นั่นเองนะครับผมทำให้เขาสามารถจัดสรรปันส่วนทรัพยากรได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมคนกลุ่มต่อมาที่เหมาะกับ Tierlist เนี่ยครับก็คือจะเป็นคนที่ต้องการตัวมาแบกคอนเทนต์บางอย่างนั่นเองนะครับผมอย่างเช่น abyss เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ผ่าน abyss ทำให้ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าตัวละครตัวนี้มันเก่งเนี่ยคุณอาจจะเอาตัวละครพวกนั้นเนี่ยมาเล่นเป็นทีมดีๆ เพื่อผ่าน abyss ได้นั่นเองนะครับผมนี่แหละก็จะเป็นกลุ่มหลักๆ ที่ได้ประโยชน์จาก Tierlist หรือว่า Tierlist เนี่ยครับมีประโยชน์สำหรับเขานั่นเองนะ แล้วใครมั่งล่ะที่ไม่ได้ประโยชน์จาก Tierlist หรือว่า Tierlist เนี่ยไม่มีประโยชน์สำหรับเขาเลย Tierlist เนี่ยครับจะไม่มีประโยชน์สำหรับคนที่ปั้นตัวละครไว้เยอะๆ หรือคนที่ AR สูงๆนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าคนที่ AR สูงๆ50 ขึ้นไปแบบนี้นะครับคุณเนี่ยต้องปั้นตัวละครไว้เยอะอยู่แล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะผ่านคอนเทนต์ทุกอย่างในเกมอยู่แล้วทำให้ Tierlist เนี่ยครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคุณนั่นเองนะครับผมเพราะว่าในเมื่อคุณมีการปั้นตัวละครมาเยอะอยู่แล้ว คุณจะเอาตัวไหนมาเล่นหรือมาแบกในคอนเทนต์ก็ได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ผ่านทุกคอนเทนต์อยู่แล้วอย่างนี้นะครับมันทำให้ Tierlist สำหรับคุณเนี่ยมันดูไร้ประโยชน์ไปเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอย่างไงคุณเล่นก็ผ่านคอนเทนต์อยู่แล้ว คุณไม่ได้มากังวลเรื่องคอนเทนต์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ Tierlist เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคุณนั่นเองนะครับผมนี่แหละนะก็จะเป็นประโยชน์ของ Tierlist และใครมั่งที่เหมาะและไม่เหมาะกับ Tierlist นั่นเองนะครับผม ต่อมาเนี่ยครับก็คือเป็นวิธีการดู Tierlist ให้เป็นนั่นเองนะครับผมการดู Tierlist ให้เป็นเนี่ยผมแนะนำให้ดูอยู่ 2 ส่วนใหญ่ๆนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณดู 2 ส่วนนี้ได้เนี่ยคุณจะดู Tierlist และจะทำให้คุณใช้ประโยชน์จาก Tierlist ได้นั่นเองนะครับผมอย่างแรกเนี่ยให้เราดูว่า Tierlist ตรงนั้นเนี่ยครับเขาจัดในแบบไหนใน condition ไหนนั่นเองนะครับผมการจัด Tierlist เนี่ยเขาจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์มาเพื่อให้เราสามารถจัดได้ว่าตัวละครนี้เนี่ยในกฎเกณฑ์หรือใน condition ที่เขากำหนดมาเนี่ยมันควรอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมให้เรารู้ว่าเขาจัดในแบบไหน อย่างเช่นบางแหล่งนะครับอาจจะจัดในเรื่องความสบายในการเล่น ความสบายในการเล่นไม่ว่าจะเป็น abyss หรือว่าการสำรวจโลกอะไรพวกนี้นะครับเขาเน้นความสบายในการเล่นและเก่งด้วย ก็ทำให้บางตัวนะครับที่อาจจะไม่ได้เก่งมาก หรือว่าเป็นตัวที่กลางๆนะครับหรือไม่ใช่ตัวที่ meta เนี่ยแต่ดันเล่นสบายเนี่ยอาจจะอยู่ tier สูงๆแต่ตัว meta ที่เล่นยากๆอย่างชายหรืออะไรพวกนี้นะครับอาจจะอยู่ต่ำๆเพราะว่าเขา มองเรื่องความสบายเป็นหลักนั่นเองนะครับผมหรือบาง Tierlist เนี่ยครับเขาจะเน้นการจัดเรื่อง damage ซะเป็นส่วนใหญ่ทำให้บางตัวเนี่ยที่ damage มันแรงๆนะครับก็อาจจะอยู่ tier บนๆบางตัวนะครับที่ damage เบาๆก็อาจจะอยู่ tier ล่างๆนั่นเองนะครับผม หรือบางแหล่งนะครับที่เป็นพวก meta หรือว่าพวกที่เล่น abyss เป็นส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะจัดตัวละครที่เล่นใน abyss แล้วมันเก่งมากๆ อย่างเช่นบางแหล่งนะครับอาจจะจัดเชียงหลิงอยู่อันดับสูงๆเลยเพราะว่าเชียงหลิงใน abyss เนี่ยมันโคตรจะเก่งเลยประมาณนี้นั่นเองนะครับผมให้เราดูว่าเขาจัดใน condition ไหนหรือแบบไหนนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเป็น Tierlist ที่น่าเชื่อถือหรือ Tierlist ดีๆนะครับเขาจะมีการบอกหมดเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการจัดมั่งเขาจะบอกเลยนั่นเองนะครับผมเขาใช้เกณฑ์อะไรในการจัดมั่งแล้วเขาก็จะบอกด้วยนั่นเองนะครับผมว่าทำไมตัวนี้ถึงไปอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะก็คือจะเป็นวิธีการดู Tierlist ในส่วนแรกก็คือดูว่ามันจัดแบบไหน ส่วนต่อมาเนี่ยครับก็คือให้เราดูว่า Tierlist ตรงนั้นเนี่ยครับมันมีข้อมูลหรือว่ามันน่าเชื่อถือไหมนั่นเองนะครับผมซึ่งการดูว่า Tierlist ตรงนั้นเนี่ยครับมันมีข้อมูลหรือมันน่าเชื่อถือไหมให้เราดูว่าคนที่จัดหรือว่าแหล่งที่มาของ Tierlist ตรงนั้นเนี่ยครับเขาเป็นสายไหนนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาเป็นสาย TC หรือ meta ที่เขาเน้น meta ซะเป็นส่วนใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ Tierlist ตรงนั้นเนี่ยผมมองว่าน่าเชื่อถือ เพราะว่าคนที่เป็น TC หรือว่าคนที่เป็นสาย meta แบบนี้เนี่ยครับเขาจะค่อนข้างที่จะลงลึกกับเกมมากๆบ้าเล่น abyss สุดๆเนี่ยครับก็จะทำให้เขารู้ลึกในหลายๆตัวละครนั่นเองนะครับผมทำให้เขาสามารถจัดตัวละครได้โดยที่เขามีข้อมูล ซึ่งก็ให้เราดูครับว่าแหล่งที่มาของ Tierlist หรือว่าคนที่จัด Tierlist ตรงนั้นเนี่ยมันมีข้อมูลหรือมันน่าเชื่อถือไหมนั่นเองนะครับผม เมื่อเราดู 2 ส่วนนี้ของ Tierlist เป็นเนี่ยครับก็ให้มาดูว่า Tierlist ตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะกับเราไหมให้เราดูตัวเราครับว่าเราเน้นสายอะไรอย่างเช่น คุณเป็นสายสำรวจโลกนะครับคุณก็อาจจะไปหา Tierlist ที่เน้นความสบายในการเล่นเป็นหลัก หรือว่าคุณเป็นสาย hardcore ลง abyss แบบต้องการตัวเก่งๆตัว meta นะครับคุณก็อาจจะต้องไป อิงจาก Tierlist ที่มันเป็นสายเดียวกับคุณนั่นเองนะครับผมก็ให้เราไปดูครับว่า Tierlist อันไหนเนี่ยมันเหมาะกับเราแล้วก็เอามาอ้างอิงนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะก็เราต้องดูตัวเราก่อนนะว่าเราเป็นสายไหนอย่างเช่นเราเป็นสาย casual ก็ควรไปดู Tierlist สำหรับ casual คุณเป็นสาย meta ก็ควรไปดู Tierlist สำหรับ meta นั่นเองนะครับผมก็ให้ไปดูว่ามันเหมาะกับเราไหมนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้แหละครับก็คือจะเป็นวิธีการดู Tierlist ให้มีประโยชน์นั่นเองนะครับผมก็คือถ้าเราดู Tierlist เป็นนะครับคุณก็จะสามารถดึงประโยชน์จาก Tierlist ตรงนั้นมาใช้ได้นั่นเองนะครับผม นี่แหละนะก็คือจะเป็นวิธีการดู Tierlist ให้เป็นและประโยชน์ของ Tierlist นั่นเองนะครับผมสำหรับผมเนี่ยในส่วนของ Tierlist เนี่ยผมก็มีการใช้ในบางสถานการณ์นั่นเองนะครับผมอย่างเช่น สถานการณ์ที่ผมจะเลือกปั้นตัวละครอะไรแบบนี้นะครับผมก็อาจจะมาดูว่าตัวไหนมันเก่งมั่งจะได้เลือกปั้นก่อนปั้นหลังให้มันถูกนั่นเองนะครับผมซึ่ง Tierlist เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมยังถือว่ามีประโยชน์นะผมก็มีการใช้บ้างไม่ใช้บ้างนั่นเองนะครับผม แต่ความเป็นจริงแล้วอะครับคือ Tierlist เนี่ยมันใช้อ้างอิงกับเราได้ แต่เราอย่าไปหลงเชื่อ Tierlist มันหัวปักหัวปั๊มนั่นเองนะครับผมให้เราดูใช้อ้างอิงได้ แต่เราอย่าไปเชื่อมันหมดนั่นเองนะครับผมให้ดูอ้างอิงก็พอ ดูอ้างอิงเพื่อทำให้เราเล่นเกมสนุกขึ้นดีกว่านั่นเองนะครับผมอย่าไปดูอ้างอิงเพื่อทำให้เราเล่นเกมและเครียดขึ้นนั่นเองนะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยครับก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยล่ะขอบคุณที่รับดูรับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ